สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็เอาข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คือว่าครม.ก็ได้อนุมัติงบกลางกว่า172ล้านบาทเพื่อที่จะจ่ายเงินสงเคราะห์ค่าทำศพของผู้สูงอายุตามประเพณีรายละ 3,000 บาทจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 57,000 คนหลังมีจำนวนผู้สูงอายุเสียชีวิตสูงกว่าคาดการไว้นั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อเวลา 13.30 น.วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาทำเนียบรัฐบาลโดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงหลังการประชุมครม.ว่าครม.อนุมัติงบประมาณปี 2565 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือเป็นจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 172 ล้านบาทเพื่อเป็นเงินสงเคราะห์ค่าทำศพผู้สูงอายุตามประเพณีรายละ 3,000 บาทในปี 2564 นั่นเองเพิ่มเติมมาจำนวน 57,455 คนตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เสนอมานั่นเอง เนื่องจากในปี 2564 ข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน 2564 มีจำนวนผู้สูงอายุเสียชีวิตสูงถึง 127,168 คนซึ่งมากกว่าจากที่เคยคาดการไว้ที่ 69,713 คนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงมีความจำเป็นต้องขอรับการสนับสนุนงบดังกล่าวนั่นเองนางสาวรัชดากล่าวว่าการขอรับเงินสงเคราะห์ค่าทำศพตามประเพณีผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้เลยนะครับคือ 1. ผู้เสียชีวิตอายุก็ต้องเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็คือความหมายคืออายุ 60 ปีก็ได้รับนั่นเอง 2. สัญชาติไทย 3. ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้ด้วย 4. ผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการสังคมต่างๆผู้สูงอายุสถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการจัดการศพตามประเพณีโดยมีมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์โดยผู้ยื่นคำขอ หรือครอบครัวของผู้เสียชีวิตญาติผู้รับผิดชอบจัดการศพนั่นเองจะต้องยื่นคำขอในท้องที่ที่มีผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านภายใน6เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนั่นเองพร้อมกับเอกสารสำคัญเช่นก็คือใบมรณบัตรของผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุหรือหนังสือรับรองบัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชีหรือเลขบัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอเพื่อโอนเงินกรณีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานเขตทั่วไปของกรุงเทพมหานครนั่นเองส่วนจังหวัดอื่นๆให้ยื่นคำขอได้ตามนี้เลยนะครับก็คือในท้องที่เช่นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเทศบาลที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนั่นเองครับผมนี่ก็คือข่าวเรื่องราวดีๆสำหรับผู้สูงอายุที่ได้เสียชีวิตและก็จะได้รับเงินในส่วนนี้คือ 3,000 บาทให้ยื่นเรื่องก่อน 6 เดือนหลังจากมีใบมรณบัตรแล้วนะครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ